Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ซีรีส์ ชีวิตวิถีใหม่ สิบ บทเรียนจากคำเทศนาบนภูเขา วันที่ เจ็ด ท่าทีของการเป็นผู้ให้ ในวรรณกรรมมหากาพย์ของ เจ อาร์ อาร์ โทคีน เรื่อง Lord of the Ring พ่อมดแกนดาฟ มอบแหวนวงสำคัญให้โฟโดแบ็กกินส์ตัวเอกของเรื่องเก็บรักษาไว้ แหวนวงนั้นมีพลังมหาศาล แกนดาฟจึงสั่งโฟโดว่า จงเก็บเป็นความลับ และเก็บไว้ให้ปลอดภัย แกนดาฟรู้ว่าโฟโดต้องเผชิญกับอันตราย หากคนอื่นรู้ว่าแหวนอยู่ที่ไหน จึงเป็นเรื่องสำคัญที่โฟโดต้องปิดบังการมีอยู่ของแหวน ให้เป็นความลับเพื่อที่ศัตรูจะหามันไม่พบ ในฐานะสาวกของพระเยซู เราเองก็กำลังตกอยู่ในอันตราย คล้ายๆกับโฟโด หากเราไม่ถ่อมใจ และไม่ระวังในการให้ และการใช้ทรัพยากรที่มี เราก็อาจเสี่ยงที่จะสูญเสียรางวัลในสวรรค์ไปเช่นกัน มัทธิวบทที่ หก ข้อ หนึ่งถึงสี่ จงระวังอย่าทำศาสนกิจเพื่ออวดคนอื่น ถ้าทำอย่างนั้นท่านทั้งหลายจะไม่ได้รับบำเหน็จจากพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านทำทาน อย่าเป่าแตรข้างหน้า เหมือนพวกคนหน้าซื่อใจคดที่ทำในธรรมศาลาและตามถนน เพื่อให้คนสรรเสริญ เราบอกความจริงแก่พวกท่านว่า พวกเขาได้รับบำเหน็จของพวกเขาแล้ว แต่ท่านเมื่อทำทาน อย่าให้มือซ้ายรู้การกระทำของมือขวา เพื่อว่าทานของท่านจะเป็นทานลับ และพระบิดาของท่านผู้ทอดพระเนตรเห็นในที่ลี้ลับ จะประทานบำเหน็จแก่ท่าน พระเยซูอธิบายว่าเมื่อเราทำดีเพื่อจะได้รับการยอมรับจากผู้อื่น เราก็กำลังเสี่ยงที่จะสูญเสียพระพรของพระเจ้าไป แน่นอนว่าสาวกที่ดีควรต้องเชื่อฟังพระเยซู แต่การเชื่อฟังไม่ได้เป็นสิ่งที่กำหนดความดีของผู้เป็นสาวก แต่เป็นองค์จอมเจ้านายที่สาวกนั้นเดินติดตามต่างหากที่ทรงดี ชีวิตของสาวกจึงหมายถึงการรักษาความสมดุลอันละเอียดอ่อน พระเยซูทรงอธิบายแล้วว่า สาวกควรจะเป็นความสว่างในโลกนี้ แต่เราจะส่องสว่างแก่โลกอันมืดมิดอย่างลับๆได้อย่างไร พระเยซูตรัสในมัทธิว บทที่ ห้า ข้อ สิบหก ว่า จงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำ พวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ เราจะมอบตัวเองหรือให้ทรัพยากรที่มีออกไปอย่างลับๆ เราจะอธิษฐานวิงวอนในห้องนอน ในขณะเดียวกันก็สำแดงความสว่างของพระเยซูแก่ผู้อื่น เพื่อให้พวกเขาสรรเสริญพระเจ้าไปพร้อมกันได้อย่างไร ในฐานะสาวก เราไม่ได้บริจาคให้องค์กรการกุศล หรือช่วยเหลือผู้ที่ขาดแคลน เพื่อให้ตัวเองได้รับเกียรติ แต่เราต้องถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระเจ้า ผู้ทรงประทานสิ่งต่างๆ เพื่อเราจะรับใช้ผู้อื่นได้ต่างหาก สาวกมักต้องเผชิญกับทางเลือกว่าจะทำให้ตัวเองพอใจ หรือทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัย ทำไมเราจึงมักถูกล่อลวงให้ทำเพื่อให้ผู้คนพึงพอใจ เหตุผลของแต่ละคนอาจแตกต่างกันไป แต่โดยปกติแล้ว เรามักจะกลัวหรืออยากได้รับการยอมรับจากผู้อื่น พูดง่ายๆก็คือ เราปรารถนาการยอมรับและคำชมเชย แทนที่จะทำการงานดีเพื่อสร้างความประทับใจให้ผู้อื่น สาวกควรดำเนินชีวิตด้วยหัวใจที่ระลึกว่า พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราเสมอ ลองนึกภาพว่าเรากำลังดำเนินชีวิตโดยรู้ว่าพระเยซูทรงอยู่กับเราเสมอดูสิ ลองจินตนาการดูความจริงนี้จะเปลี่ยนพฤติกรรมของเราไปอย่างไร เราจะยังพูดเหมือนเดิมกับเพื่อนร่วมงานหรือไม่ เราจะปฏิบัติตัวต่อครอบครัวด้วยความอ่อนสุภาพและอดทนมากขึ้นหรือเปล่า จงทำดีไม่ว่าเราจะได้รับการยอมรับหรือไม่ก็ตาม พระเจ้าทรงมองเห็นการกระทำของเราเสมอ และสิ่งดีที่ทำในที่ลับจะได้รับรางวัลจากพระเจ้าที่ทรงเห็นทุกสิ่ง สิ่งที่เราต้องใคร่ครวญในวันนี้ เรากำลังต่อสู้กับการล่อลวงให้ทำดี เพื่อการยอมรับของผู้อื่นในเรื่องใดบ้าง เราจะฝึกฝนความถ่อมใจผ่านสิ่งที่เราทำเพื่อรับใช้พระเจ้าได้อย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราขอบพระคุณพระองค์ ผู้ทรงประทานทุกสิ่งแก่เรา เราขอบคุณสำหรับทรัพยากรต่างๆ ที่พระองค์ทรงประทานให้ ทั้งเวลา กำลัง ความสามารถ สิ่งของ เงินทอง เพื่อเราจะมีอย่างพอเพียง และมากพอที่จะรับใช้ผู้อื่น ขอทรงช่วยเรา ให้มีท่าทีที่ถูกต้องในการเป็นผู้ให้ ให้เรามอบออกไปด้วยใจยินดี ไม่นึกเสียดาย และทำทุกสิ่ง โดยไม่เห็นแก่คำชม หรือการยอมรับของมนุษย์คนใด ขอแรงจูงใจในการให้ของเรา มาจากการทรงสถิตของพระเจ้าเพียงผู้เดียว เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน